ANTEC Dark Phantom ดี พี ห้าศูนย์หนึ่ง คือเคสที่งบประมาณ พันแปดร้อย กว่าบาท แต่ว่าคุณจะได้ดีไซน์ได้ความโฉบเฉี่ยว ได้ความ High End เหมือนกับเคสระดับราคาสูงๆเลย เป็นไงเดี๋ยวดูพร้อมกันฮะ ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ตามชื่อตระกูล Dark Phantom ของเขาเลย มีคำว่า Dark โทนสีต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมาในโทน dark dark มืดๆ นั่นเองนะครับ วัสดุหลัก เอส พี ซี ซี เหล็กแผ่นรีดเย็น แล้วก็พลาสติกด้านหน้านะครับ โดยที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเน้นความเรียบแบบดูแบบ modern modern เลยนะฮะ ส่วนขนาดของตัวเคสนี้จะเป็นแบบ Mid Tower นะครับ ดูด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นว่ามันสูงกว่าเคส Mid Tower ทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะฮะ Dimension ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า คูณ สองร้อยสิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ ลองดูด้านหน้าจะเห็นว่าฝาเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งบานนะครับ แล้วก็มีเว้าอยู่ตรงนี้ซึ่งจะมีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี เป็น strip แล้วก็ช่องดูดอากาศจะสามารถดูดผ่านช่องนี้ได้เท่านั้น ส่องวัสดุใกล้ๆกันนะครับ เป็นพลาสติกที่ texture อยู่ในโทนค่อนข้างหยาบนะครับ เป็นรอยนิ้วมือยากมากๆแน่นอน ยกเว้นว่ามือคุณมีขี้ไคลหนาจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาเล็บไปข่วนมันเนี่ย ก็อย่างที่เห็นว่ามันจะเป็นรอยอยู่ง่าย แต่ก็ทำความสะอาด ได้ง่ายเช่นเดียวกัน เปิดฝาเคสด้านหน้าออกมาจะเห็นว่ามีสายไฟที่มันรั้งกับตัวเคสอยู่นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวก ไอ โอ ต่างๆของตัวเคสเนี่ยมันจะอยู่บนฝาหน้าที่เป็นพลาสติกของเขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกระชากแรงมันจะขาดด้วย ภายในเนี่ยมีวัสดุที่มันคล้ายๆกับวัสดุซับเสียง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นเกรดเดียวไอ้พวกซับเสียงระดับ high-end อะไรนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีอ่ะเวลาเคาะด้านหน้าเนี่ย มันจะรู้สึกว่าตัวเคสมันดูแน่นกว่าเท่านั้นเองนะครับ รูการดูดอากาศเข้าเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าหลักๆแล้วมันจะมีอยู่แค่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณด้านล่างเท่านั้นฮะ มี dust filter มาให้ด้วย การติดตั้งพัดลมตรงนี้ไม่มีพัดลมให้มาสักตัวนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อมาเองนะ ก็จะสามารถใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ สาม ตัว หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัวนะครับ ขนาดหม้อน้ำก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้เลย รูน็อตเนี่ยเป็นรูแบบสไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ใส่เต็มช่องเนี่ย คุณสามารถปรับขยับสูงต่ำได้ตามต้องการ ไอ โอ นะครับ ไล่มาจากด้านบนนะฮะ ปุ่ม Reset นะครับ ช่องหูฟัง ช่องไมโครโฟน สามจุดห้า ยู เอส บี Type A สามจุดศูนย์ ทั้งคู่นะครับ ปุ่มโหมดตรงนี้คือปุ่มปรับไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี ที่มีตัว controller built in อยู่ข้างใน เดี๋ยวให้ดูอีกที ส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ ทุกปุ่มเนี่ย feeling การกดจะเป็น feeling แบบคลิกแข็งนะครับ ด้านบนวัสดุเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เว้นว่างตรงนี้พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาของเล่นอะไรต่างๆ มาวางโชว์เป็นโมเดลเป็น figure ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมี dust filter แบบหยาบนะครับกันฝุ่นหยาบมา แกะออกมาภายในจะเห็นว่าสามารถติดตั้งพัดลมได้ สอง ขนาดนะครับ ก็คือทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โดยที่ขนาดสูงสุดของเขาเนี่ย คุณจะสามารถใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ สาม ตัว แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้ สอง ตัวครับ ด้านข้างของตัวเคสจะเห็นว่าการแบ่ง dual chamber design ของเขาเนี่ย เขาจะแบ่งในส่วนของ tempered glass ไว้ครึ่งบนนะครับ เพราะฉะนั้นฝาข้างเนี่ยมันจะดู เล็กกว่า แต่ถ้าคุณมองเคสจากระยะไกลๆเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนว่าเคสตัวนี้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเคสปกตินะฮะสำหรับฝาข้าง Tempered Glass นี้จะมีการยึดน็อตอยู่ทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้อ่ะเวลาคุณถอดออกมานะครับผมแนะนำว่าควรจะประคองไว้นิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวยึดไม่ให้มันหล่นลงมาแล้วก็ตาม แต่ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับลองดูดีๆฝาข้าง Tempered Glass ของเขาเนี่ยมันจะเป็นฝาข้างที่มีการรมดำมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันจะไม่ได้ใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะไม่ได้มีการขุ่นจนมันเห็นเป็นสีดำแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยผมแนะนำว่าพัดลม อาร์ จี บี ที่คุณใส่เนี่ยควรจะปรับความสว่างได้นะครับถ้าเปิดสว่างสุดก็อาจจะนั่งมองข้างนอกแล้วตาแตกได้เช่นเดียวกัน พื้นที่ภายในของเคสนั้นตามเคสใหม่ๆเลยนะครับคือค่อนข้างโล่งเพราะว่าไม่มี drive bay ตรงนี้ การรองรับบอร์ดสูงสุดตัวนี้ทำได้ที่ เอ ที เอ็กซ์ มาตรฐานนะครับคัตเอาต์ด้านหลังบริเวณการใส่ backplate ตรงนี้ถือว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าการติดตั้ง heat sink อะไรเงี้ยไม่ต้องถอดบอร์ดแน่นอนกว้างขนาดนี้ทำงานง่ายนะฮะอื่นๆนะครับพวกช่องร้อยสายไฟตรงนี้ไม่ได้มี rubber grommet หรือว่ารูยางให้มาแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวมันจะบาดมือเพราะว่าเขาเป็นเหล็กที่พับมาแล้วนั่นเองนะครับการแบ่ง chamber ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแบบ สอง ช่องอย่างชัดเจนนะครับก็คือแชสซีจะแบ่งตัดตรงนี้เลยไม่มีการโค้งลงมาแต่ว่าเป็นแชสซีเดียวกันเหมือนกับเคสทั่วๆไปนะฮะสำหรับ clearance การติดตั้งการ์ดจอตัวนี้นะครับสูงสุดได้ที่ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ซี พี ยู cooler เนี่ยความกว้างตัวเคสเป็นเคสมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็ใส่สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรแล้วก็อื่นๆนะครับอย่างที่เห็นด้านหน้าตรงนี้จะมีพื้นที่สำหรับการติดตั้งหม้อน้ำได้อย่างสบายๆมองดูด้านหลังของตัวเคสจะเห็นว่าพื้นที่เหนือพัดลมตรงนี้มันมีอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหม้อน้ำคุณติดตั้งได้สบายๆไม่โดนพวก heat sink ของเมนบอร์ดหรือว่าพัดลมตัวนี้ชัวร์ๆเลยนะครับส่วนพัดลมตรงนี้ สิบสอง เซนให้มาแล้ว หนึ่ง ตัวไม่มีไฟ แอล อี ดี แต่อย่างใดพัดลมสีดำเลยนะครับรูน็อตเป็นรูสไลด์ได้อิสระเพราะฉะนั้นคุณสามารถปรับขึ้นปรับลงก็ได้เอายังไงก็ได้ให้มันตรงกับ ซี พี ยู cooler ของคุณในกรณีที่คุณใช้ sink ทรง tower นะครับลงมาด้านล่างจะเห็นว่าตรง expansion ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ช่องตามมาตรฐานของเคส Mid Tower การติดตั้งไม่ยากนะครับ thumb screw ดันออกแล้วก็หันน็อตเท่านี้เองนะฮะง่ายๆเลย ส่วนด้านล่างเป็นที่อยู่ของ power supply ขนาดมาตรฐาน พื้นที่การจัดสายไฟของด้านหลังเนี่ยมี clearance ที่ผมว่าอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางน้อยนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าคุณรู้จักที่ซุกการยัดสายไฟอะไรอย่างนี้นะครับพื้นที่สำหรับการติดตั้ง power supply ตรงนี้คุณสามารถใส่ power supply ขนาดมาตรฐานได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวพันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการขยับไอตัว drive bay นี้มาข้างหน้าเพื่อที่จะหาที่ซุกสายไฟเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่โดยรวมถ้าคุณไม่เน้น power ที่ใหญ่โตอลังการมากยิ่งสเปคเดี๋ยวนี้ไม่กินไฟมาก power ขนาดมาตรฐานเรื่องการจัดสายไฟไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะเลื่อนขึ้นมาจะเห็นว่าตรงนี้มีในส่วนของ ตัว drive bay นะครับซึ่งก็เป็นขนาด สามจุดห้า นะครับใส่สองตัวหรือว่าจะใส่ สองจุดห้า ตรงนี้ก็ได้ผมแนะนำนะถ้าคุณอยากใส่ สองจุดห้า เนี่ยเอามันไปไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้จะดีกว่าครับ บริเวณตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัว controller สำหรับไฟ อาร์ จี บี นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถควบคุมไฟ อาร์ จี บี ทั้งเครื่องนี้ได้ผ่านสวิตช์ด้านหน้า เพราะว่าเขาสามารถต่ออุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเข้าไปได้ด้วยเห็นไหมฮะ ตามขาแบบนี้เลย หรือว่าคุณจะใช้หัวแบบมาตรฐานก็ต่อเพิ่มเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลมอื่นๆ หรือว่า แอล อี ดี อาร์ จี บี Strip สามารถควบคุมผ่านฮาร์ดแวร์ของตัวเคสได้เลย ตรงนี้คุณจะเห็นว่าไอ้ drive bay ของคุณเนี่ย คุณสามารถถอดก็ได้ หรือว่าจะสไลด์ขึ้นหน้าลงหลังก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเลย ออกแบบมาได้อิสระดี ถัดมาในส่วนของ Dust Filter ของ Power Supply เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแบบเอาหูดึงแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณจะถอดมาทำความสะอาดจริงเนี่ย คุณคงจะต้องพลิกเคสขึ้นมาอย่างนี้ ถึงจะถอดได้นะฮะ ราคาอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ มันไม่ถึง สองพัน บาทด้วยซ้ำนะครับ แต่เรื่องดีไซน์ของเขาเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวดูล้ำสมัยดีนะครับ แล้วก็ด้วยงบประมาณระดับนี้งานประกอบของเคสตัวนี้ผมถือว่ามันทำได้ดีเกินตัวนะฮะ แล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าต้องการจะติดตั้งหม้อน้ำสามตอนด้านบนตัวนี้ผมถือว่ามันก็น่าจะจบแล้วนะ ยิ่งถ้าคุณต้องการจะเพิ่มไฟ อาร์ จี บี ในอนาคต เขาก็มีตัว Hardware Controller ที่ให้มากับตัวเคสแล้วด้วยเช่นกัน